สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ ตอนนี้ย่าหนิงก็นั่งอยู่ที่เถียงนะคะ ค่ะ นั่งอยู่ที่เถียงนะคะ แล้วก็จุดเทียนนะคะ ก็จะมืดแล้วนะคะ ใกล้จะค่ำจะมืดแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวนะคะ แต่งตัวเตรียมตัวลงไปกรีดยางนะคะ ค่ะ ต้องแต่งตัวนะคะ กลัวยุงกัดนะคะ ต้องทาแป้งนะคะ ยุงมันกลัวแป้งนะคะ มันก็กลิ่นแป้งนะคะ ต้องทาแป้งนะคะ ไม่ได้ทาเลียนแบบใครนะ ทาแป้งนะคะ กลัวยุงกัดนะคะ ทาแป้งแล้วก็ทายากอยอกันยุงนะคะ แล้วเราก็มีตัวนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวควันเลยนี่เห็นไหมคะ นี่นะคะ ตัวนี้จะเกาะไปที่เอวเรานะคะ ไปเป็นตัวกันยุงนะคะ นี่นะคะ ก็เตรียมพร้อมที่จะลงไปกรีดยางนะคะ ตอนนี้อยู่ที่เถียงนะคะ พอกรีดยางเสร็จก็ที่นอนนะคะ ก็คงมานอนที่นี่นะคะ นี่ค่ะ <laughs> นอนที่นี่นะคะ คืนนี้นะคะ อ้าว ค่ะ กลับลงไปไม่ได้หรอกค่ะ มันมืดมันไกลนะคะ ก็กรีดเสร็จแล้วก็นอนที่นี่นะคะ ดีใจมากเลยนะคะ ตอนนี้ย่าหนิงได้ 30,900 แล้วนะคะ พรุ่งนี้นะคะย่าหนิงจะไปที่ศาลกับลุงพล ไปเป็นกำลังใจให้กับลุงพลนะคะ อ้าว แล้วก็จะเพิ่มยอดซับอีกนะคะ ยอดซับย่าหนิงมาลุ้นกันนะคะ ว่าพรุ่งนี้จะได้ 31,000 หรือเปล่านะคะ อีก 100 นะคะ อีก 100 วันที่ 27 28 29 3 วันจะได้ไหม 100 ผู้ติดตามเพิ่มมา 100 จะได้ไหม ถ้าได้ก็เป็น 31,000 ใช่ไหมคะ ค่ะ ก็มาลุ้นกันนะคะ ว่าวันพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้วันที่ 27 แล้วก็ 28 แล้วก็ 29 ย่าหนิงจะได้ไหมเอ๋ยนะคะ จะเพิ่มขึ้นมาได้ 31,000 ไหมคะ ตอนนี้ได้ 30,900 นะคะ ค่ะ ไม่รู้ว่าจะลดหรือเปล่านะคะ บางวันนะคะ บางวันก็ลดลงไปสองคนสามคน บางวันก็เพิ่มมาสองคนสามคนนะคะ แต่ก็ลุ้นลุ้นนานมากค่ะ ลุ้นนานมากถึงจะมาได้ 900 นะคะ โอ้ย บางวันเนาะ เห็น เอาขึ้นมาแล้ว 888 อ้าว 889 แล้วตอนเที่ยง 899 เหลืออีกหนึ่งคนติดตาม เมื่อตะกี้นี้ก็มาดูอีก ได้ 30,900 เลยนะคะ โอ้ย ก็ดีใจขึ้นมานะคะ ดีใจค่ะ แล้วพรุ่งนี้นะคะ ก็จะไปลุ้น 3 วัน 27 28 29 จะได้ เพิ่มขึ้นมา 100 คน ถ้าได้ 100 คนก็เป็น 31,000 นะคะ โอ้ ย่าจะไปสู้เอาก่อน ไปลุ้นๆ ก่อนนะคะ ไปขอฝากช่องใครมั่งเนาะ พรุ่งนี้เนาะ ช่องใหญ่ๆ ไปขอฝากช่องเขา อยากจะได้ 31,000 นะคะ <laughs> ค่ะ มาลุ้นกับย่านะ พรุ่งนี้นะคะ ย่าจะกรีดยางก็คงจะนู่นเลยค่ะ ตี 1 ตี 2 พอเสร็จนะคะ ก็จะหยอดน้ำกรดก็ตี 3 ตี 4 นะคะ ย่าก็รีบตื่นหยอดน้ำกรด หยอดน้ำกรดเสร็จก็จะรีบลงไปอาบน้ำแต่งตัวไปบ้านลุง ไปขอติดรถไปกับใครก็ไม่รู้นะคะ รถใครว่างก็รอย่าด้วยนะคะ ให้ย่าไปด้วยนะคะ ย่าจะเร่งงานกรีดยางนะคะ นี่ก็จะเริ่มค่ำแล้วค่ะ พอย่าลงคลิปเสร็จนะคะ คลิปนี้ย่าก็ไปกรีดเลยนะคะ ย่าจะไปเร่งเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวจะไม่ทันเพื่อนนะคะ วันนั้นย่าไม่ทันเขานะคะ ไม่ทัน ไม่ได้ไปสานกับเขา เพราะไม่ทันนี่แหละ ก็มัวเมาแต่กรีดยาง เผื่อจะกลับลงไป เขาก็ไปกันหมดแล้วนะคะ นี่ก็ไม่รู้จะขอติดรถไปกับใครนะคะ ค่ะ ถ้า FC เข้าไปคอมเมนต์ที่เขาไลฟ์สดก็บอกให้หน่อยนะคะ ถ้าใครไปก็รถใครว่างก็ให้ย่าหนิงไปด้วยหน่อยนะคะ <laughs> ค่ะ ก็คลิปนี้ก็คลิปสั้นๆ นะคะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ แล้วก็มาลุ้นกับย่าหนิงนะคะ พรุ่งนี้นะคะ 3 วันนี้ย่าหนิงจะได้ 100 ไลค์ 100 ซับเพิ่มขึ้นไหมคะ ถ้าได้เพิ่มขึ้นมา 100 นะคะ ย่าหนิงก็จะได้ 31,000 นะคะ โอ้ย ลุ้นกันตั้งนานนะคะ ลุ้นตั้งแต่ 899 <laughs> นะคะ อ้าว บายบายนะคะ คลิปนี้นะคะ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ ติดตามคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ